นี่คือด้านหน้าวัดประยงกิติวนาราม เป็นรูปครุฑ พญาครุฑ สีแดง นี่ วัดประยง ด้านหลังของครุฑก็คือโบสถ์ สวยงามมาก น่าอัศจรรย์นี่น่าแปลกประหลาดไม่เคยเจอที่ไหนคือ ข้างโบสถ์นี้ด้านหน้าเป็นพระพุทธโคดม หรือพระโคดมพุทธเจ้า นี่ ด้านหลังก็เป็น พระโกนาคมนะพุทธเจ้า นี่พระพุทธโคดม ด้านตรงกันข้ามคือพระพุทธกัสสปะ ไกลๆออกไปลิบนั่นน่ะพระโกนาคมนะ พระพุทธเจ้าองค์ที่สองในกัปนี้ ตั้งแต่โลกเราเกิดมาเนี่ยตั้งแต่เริ่มมีวิวัฒนาการเนี่ยมีพระพุทธเจ้าเกิดแล้วสี่พระองค์องค์ที่ห้าคือพระศรีอริยเมตไตรหมดพระศรีอริยเมตไตรโลกจึงจะแตกเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ไม่ต้องห่วงว่าโลกจะแตก โลกยังไม่แตกตราบใดที่พระศรีอานยังไม่เกิด หมดยุคพระศรีอานแล้วโลกจะแตกกลับจะสลาย แต่จะมีการเปลี่ยนวัฒนธรรม รบราฆ่าฟันเปลี่ยนกลับอาจจะเกิด ดาวหางชนโลกเกิดเปลี่ยนอารยธรรม คนตายเยอะตายเกือบหมดโลกก็ เกิดวัฒนธรรมขึ้นมาใหม่พระศรีอานจะมาเกิด นี่คือพระพุทธ โกนาคมนะ อยู่ด้านหลังนู่น อยู่ข้าง วัดประยงกิติวนาราม สวยไหมล่ะเนี่ยสวย ยิ่งใหญ่ นี่ ประตูทางเข้าโบสถ์วัดประยง สังเกตดีดูสเกลความใหญ่ของโบสถ์ เป็นโบสถ์มหาอุดมีทางเข้าทางเดียว ไม้สั่งมาจากประเทศลาวทำมาจากไม้ตะเคียนเฉพาะค่าไม้เนี่ย6 ล้านบาท <laughs> เนี่ยหนึ่งเป็นหน้าสิ่งอัศจรรย์ในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ในโบสถ์มีไม่กี่แห่ง ยอดก็ผสมผสานกับล้านนาล้านช้างผสมกัน เหมือนวัดหลวงของลาวเลยต้องมาดูเองเนี่ยมียอดเหมือนทางลาวด้วย